รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหน
I want ส้มตำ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 
มีคุณแน่นอน มีคำว่า
ส้มตำ먹고 싶어요ส้มตำ
ขอคนเรียนสไตล์หน่อยครับผม
ไอ้
ที่ไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ก็รู้นะครับว่าคนชมเยอะแยะนี่ถ้าพวกคุณได้เห็นสิ่งอื่นนะครับก่อนนี้นะครับ ก่อนแต่งหน้านะครับพวกคุณจะรับไม่ได้เลย ย่อ
누나 너무 예뻐. 이 노래인가? 자, 누나, 누나, 가민 누나, 농넥.
น้องเน็กอะไรพี่เน็ก
농넥. 농넥이 동생 아니에요? 그쵸? 동생, 이 동생 나보다 한 살 어리잖아.
ผมคนไทยนะเนี่ยคุณพูดอะไรผมจะเข้าใจคุณไหมเนี่ย speak ไทย speak ไทย
You old. 가민 more low หนึ่งเข้าใจ You 농넥 พี่กามิน
ไม่เข้าใจ อ๋อ คุณโตกว่า1 ปี
누 나 yes 누나
ไอ้ไมโครโฟนอย่าไปตี
아 sorry ค่ะ
คุณโตกว่า1ปีอยู่1992
Yes you
1993
삐띠 레오 you like you live
เกิดปีที่แล้ว
ปีนี้เร็วปีเร็ว
คุณเกิดก่อน1ปี คุณอายุ32
32
32ถึง31คุยให้รู้เรื่องก่อนรู้กันจะมา6เดือนแล้วเนี่ยรู้จักกันมาเนี่ยยูอายุเท่าไหร่31หรือ32
31
199
199
อะไร199อะไร199อะไร
992
ผม1993น้องกามิน
น้องเน็ก Why?
ไม่ผมยอมไม่ได้ไง
ทำ ไมทำไมทำไมไม่เข้าใจน้องเน็กกวน
อ่ะ
กวนตีน
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน
กวนตีน
กินก่อนเขาบอกว่าให้กินข้าวกันก่อน กินก่อนเนี่ย สลับกัน กินก่อนไม่ใช่ก่อนกิน
อันนี้หยุดกวนตีน
มาเอาเป็นว่า สวัสดีก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคนดูทุกคนนะฮะวันนี้ต้องขออภัยทีนะครับผม ต้องบอกว่า เนี่ย
네
คุณแม่เนี่ยเราไม่ได้เจอกันมาเกือบปีเท่าไหร่นะครับ
2 ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเจอรอบที่แล้วนี่กีการเจอรอบนี้จำผมไม่ได้น้ำหนักเยอะขึ้น แล้วไปนั่งอยู่ริมบ่อปลาเป็นเด็กแบบว่าขัดเรืออยู่ไม่มีใครจำได้เลยน้ำหนักขึ้น
จำไม่ได้
20 กว่าโลครับผม
ได้
20
แต่ว่า
จริงไหมเนี่ย
เอาพูดจริงๆเนี่ยพูดจริงแฟนก็สวย
ใครมาก็หล่อผมว่าหล่อนี่ everyone say Charlie very หล่อ
โอ้โห 지겨워가 뭐예요? 무아.
อ้าวขออ่านคอมเมนต์ชมความหล่อของตัวเองแป๊บหนึ่งครับ วันนี้ไม่พูดอะไรมากบอกว่าซื้อกันเดี๋ยวอันนี้เขาพูดได้แล้วผมพูดไปหน่อยซื้อกันเยอะๆนะครับผมคือใครอยากลองใช้สินค้าไหนวันนี้ซื้อได้เลยวันนี้สินค้าเรามีมากมายมีอะไรบ้างบอกเข้าไป
โอเคทุกคนวันนี้สินค้าที่จะมาแนะนำนะวันนี้คือ LD Sun Cream อันนี้ LD Sun Cream จ้าจานว้าว LD Sun Cream LD BC Soap LD BC Soap and Gandhi LD Bright
อ้าวไม่ช็อตไม่ช็อต
Where
ไม่หายยัง
why?
เดี๋ยวขอซ่อมไม้แป๊บนึง Wait a minute ซ่อมไม้แป๊บนึงซ่อมไม้แป๊บนึง
Body lotion
ไหนผมขอ
present present ตอนนี้ present Sun cream today วันนี้แนะนำ LD Sun Cream LD Sun เป็นนึง
ไม่ยังช็อตอยู่ยังช็อตอยู่ อันกูแกะ
ขอแน่นะเดี๋ยวรอเราทำงานเสร็จสักแป๊บนึงมีตังค์เดี๋ยวไปซื้อไมค์ ซื้อไมค์ใหม่ก่อน
ยัง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมยัง
Close 했어요?
ตอนนี้ช่างกำลังช่างแอร์ ช่างแอร์
창이에요?
ช่างแอร์
창이에요. I don't know.
ช่างแอร์กำลังไม่อยู่ มันเป็นไมค์รวมเลยครับ
그러면
ช่างแอร์ซ่อมไมค์อยู่ you know ช่างแอร์
창에
ช่างแอร์ซ่อมไมค์อยู่เขากำลังเปิดแอร์อยู่
coming here for me ส้มตำ
อ่ะเนี่ยบนกินส้มตำอีกแล้ว
ส้มตำ
ได้กินแน่วันนี้
นี่
นี่
CEO วันนี้ make big ส้มตำ
I like จีนส้มตำ every day every time eat จริง
เดี๋ยวนี้7 โมงเช้าไปยืนดักร้านส้มตำแล้วนะครับไม่ได้แล้วนะครับ ควันปิ้งไก่นี่คือขโมงทั้งซอยเลยนะฮะ ควันอ่ะ morning อ่ะ we buy ส้มตำเยอะ
อร่อยมากอร่อย
อ่ะ
จริงๆอันนี้อิง how can say
อีเนี่ย
อันนี้อิง지나가 는
รถ 10 ล้อ
차
รถ10 ล้อขายส้มตำ
yes
รถ10 ล้อ
รถ10ล้อ
มาขายส้มตำ morning and ควัน
มาขายส้มตำ
Chicken อย่างเงี้ยเองควันอะ
Yeah.
Korea say อะไร Korea say อะไร
연 기, 연기, 연기, 연기.
연기 연기 too much
Too much.
연기 แบบอันนี้มายืน연기 อ่ะ
<laughs>
แยกไม่ถูกเน่ before don't eat ปลาดุก you remember ไหม fish
Yes,
black fish
Maggie, Maggie, yes.
ไม่กินอีอีอี
มันเหมือนงูใช่ไหม
มาเช้าจับปิ้งเอง
아 니,
ไม่แบบตายแล้วนะแบบว่าอุ่น
너 무, 너무, 너무 무서웠어. 그러니까 여기 태국에는 모든 것을 다 꼬치로 꽂더라고요. 근데 이제 한국은 이제 음식을 만들 때 매기 같은 것도 이제 어떤 접시에 플레이팅으로 해가지고 딱 음식 주문하면 그렇게 나오는데 여기는 그냥 막 꼬치로 생 그거를 완벽하게 그걸 그대로 꽂아서 파니까 너무 무섭잖아요.
เตียบอกสั้นกว่านี้หน่อยได้ไหม
เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าแบบที่ไทยเราชอบเสียบทั้งตัวเสียบกับไม้ทั้งตัวเลยแต่แบบอย่างเกาหลีเขาจะจัดเป็นจานมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเข้าไปว่าแต่ก่อนน่ะ เสียบแค่ตรงหางมันแล้วมันร่วงบ่อย
<laughs> 옛날에는 꼬리만 꽂았다가 자꾸 떨어져가지고
오,
몸이가
ก็เลยต้องเสียบตรงตัวมันแล้วคือเอามาปิ้งหมุนหมุน
그 래서 몸통 에 꽂아야 돼가지고
แต่ very อร่อย
แต่เวลี่อร่อย
อร่อยจริงๆตกใจมากๆส้มตำ
แต่อร่อยมาก
together อร่อยอร่อยส้มตำ is จริงๆ good number one.
เดี๋ยวนี้ you เดี๋ยวนี้ you forget กิมจิ
<laughs> 김치 forget ทุกคน
ไม่มีแต่ก่อนนี่คือจะตามหาแต่กิมจินะผม
ทุกคน ตอนนี้กามินกิมจิ
ตอนนี้ไม่กิน
don't eat
ตอนนี้
only ส้มตำ I find ส้มตำส้มตำ
กินแต่
where ส้มตำ where จริงๆ
แต่ก่อนห้ามใส่เลยห้ามใส่เลยตอนนี้ส้มตำใส่อะไรก็ได้ใส่มาเถอะส้มตำมาเรามาขายของกันก่อนดีกว่าก่อนที่ลูกค้าจะด่าเรามาวันนี้นะมีสินค้ามากมายเรามาช่วยให้พี่เขาช่วยขายกันเลยดีกว่านี่วันนี้แม่พี่บุ๋มมาด้วย
네. 아, because
นี่ขอเพลงเปิดตัวกัน อยู่อันนี้นี่กัน ให้สาวๆโชว์กัน
ไม่เปิดตัวอะไรล่ะ
ตามคนละข้างเลยแม่ แม่เข้ามาดิ พี่น้อง อ่ะเนี่ย
อุ๊ยตายแล้วพอแล้ว
แม่ เชิญเลยค่ะเชิญเลย
พอเลยค่ะเปิดตัวเท่านี้พอ ทำอะไรไม่ทันแล้ว
เอาได้อย่างนั้น
나도 잘 몰라.
เอาแม่
이 춤 몰라.
นำ
เอาอย่างการบินนำ
Don't know. I don't know 춤.
แม่ฉีกขาแข่ง
댄스.
Up to you เลย
ไม่รู้ท่าเต้นเหมือนกัน
แม่ฉีกขาแข่งเลย
ไม่รู้ท่าเต้น
นี่เนี่ยก็ไม่รู้
ไม่รู้ท่าเต้น
อย่ายอมอย่ายอมเฮ้ยเฮ้ย
อย่ายอมอย่ายอม
แม่จัดการเลย
อุ้ยตายแล้วยอม
บอกแม่อย่างนี้เขา
I don't know 소원을 말해봐 댄스.
เกาหลี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ เอาเป็นว่า ทำไมกูได้เพลงคนบ้านเดียวกันวะ แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ บอกกันเลยวันนี้โอ้โหโทษครับโอ้ได้เจอคุณแม่ตั๊กแม่ลีด้วยสวัสดีอีกทีนะครับผม
ใช่ วันนี้มาแพ็คคู่เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
นะคะจริงๆแม่ตั๊กกับแม่ลีไม่ใช่คู่แฝดกันนะคะ
สวัสดีค่ะโหเปีย
ฮะ
เกิดกันคนละยุคคนละวัยค่ะ
อุ๊ยตายไม่ต้องบอกเขาหรอกว่าอายุเยอะ
นี่ที่ผม
หนูไม่พูดอะไรเลยแม่
ไม่ใช่ยังดูสาวอยู่
เอ้ย
นี่ต้องบอกว่าผมเนี่ยได้ยินอย่างหนึ่งเลยได้ยินบ่อยมากเขาบอกว่าผมเนี่ยขับมอไซค์ข้ามคลองผ่านบ้านแม่ตั๊กบ่อยมาก
บ้านอยู่ใกล้กัน5 นาที
เขาบอกว่าถ้ามอ